เป็นอะไร นี่เป็น สายไฟนะคะ มีคู่มือ นี่ขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ เป็นเครื่องปั่นมินินะคะ แหม่มลองซื้อมาใช้ดูนะ สีสดใสเลือกสีฟ้า พาสเทลน่ารักดี เป็นพลาสติกนะคะ ตัวข้างบนเป็นมอเตอร์ ข้างล่างจะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีใบพัดประมาณ3ใบนะ ตัวนี้ มันก็ขนาดกระทัดรัดดีนะคะ เพื่อนๆ มีใบมีด3ใบปั่น ไว้ปั่นนะคะ เดี๋ยวแหม่มลองใช้ กระเทียมกับพริกดูนะคะ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะ ซื้อมาต้องล้างก่อน แล้วก็ใส่ให้มันลงล็อกนะคะ แล้วก็ปั่นดูว่า มันเป็นยังไงนะคะ ว่ามันจะละเอียดแค่ไหน อันนี้แหม่มลองดูแล้วนะ กด1ครั้ง 2ครั้ง 3ครั้งนะคะ ดูสิ ก็ละเอียดแล้วนะ แต่ว่าถ้าใครชอบหยาบๆก็ประมาณนี้นะ กดเพิ่มแบบอยากให้มันละเอียดอีกนิดนึง ดูซิว่าจะประมาณไหน คือมันสะดวกตรงที่เราไม่ต้องมานั่ง สับอะค่ะ นี่ไงกระเทียมพริก เฮ้ยละเอียดอยู่นะ ใช้ได้แหละ ดูดีนะ ไม่ต้องมานั่งสับนั่งอะไร แล้วสะดวกในการล้างด้วยอะค่ะ มันอันเล็กๆอะเนาะ มันล้างง่าย เพราะว่าล้างแต่เฉพาะตัวพลาสติกนะคะ อย่างตัวมอเตอร์แหม่มก็จะเช็ดเอาไม่ได้ล้าง ความละเอียดก็ดูได้เพื่อนๆแต่ความละเอียดเนี่ยถ้าเกิดกดครั้งเดียวมันจะหยาบหน่อยนะ ถ้าเกิดกดหลายครั้งก็จะละเอียดแล้วแต่เรานะคะ ว่าเราชอบแบบไหนแหม่มชอบแบบนี้เพราะว่ามันเคี้ยวง่ายดี เดี๋ยวเราจะไปลองปั่นหมูดูนะคะ แหม่มลองแทนที่จะสับนะแหม่มก็เฉือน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 แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ เพื่อจะแบบลองปั่นแทนสับดูว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ใส่ให้ลงล็อกนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะ มันต้องลงล็อกนะ มันถึงจะยอมปั่นให้เรานะ ตัวนี้ซื้อมาไม่ได้ชาร์จอะไรนะ เหมือนเขาชาร์จมาให้แล้วนะ กดปั่นเลยค่ะ ถ้าอยากให้ละเอียดหรือหยาบก็คือทดลองเอาเองนะคะ ว่าแบบเราอยากจะได้ประมาณ texture ประมาณไหนนะคะแบบอยากได้ texture ประมาณแบบสับๆเลยอะค่ะ ใช่ ก็เลยจะปั่นแบบ เยอะหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะใส่2ครั้ง 1จานเนี่ยก็จะใส่ประมาณ2ครั้ง เพราะว่าถ้วยมันไม่ได้ใหญ่มาก เราก็จะผัดกะเพราวันนี้ เดี๋ยวมันจะแกะให้ดูว่ามัน ละเอียดหรือหยาบแค่ไหน นี่ไง เหมือนสับเลยอะดูดิ โอ้แป๊บเดียวเองไม่ต้องมานั่งสับ สับนี่นานกว่านะเพื่อนๆ เพราะว่า มัน มันละเอียดมากเลยอะชอบ <laughs> ใช้งานง่าย ใช้งานง่าย ครอบครัวเล็กๆเนอะเดี๋ยวเราผัดกะเพราให้ดูนี่ไง ผัดกะเพราที่ใช้เครื่อง บดเครื่องปั่นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เราก็ใส่อย่างอื่นลงไปด้วยนิดหน่อย เดี๋ยวแหม่มจะ ถ้าใครอยากจะซื้อลองใช้นะคะ ก็เดี๋ยวแหม่มจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่าง สามารถกดเข้าไปเลย ไม่ต้องหา ไม่ต้องไปหานะคะ สวัสดีค่ะ